บิดรถไปโยเสีย
เอ้พ่อว่าแต่ละ
เออ
ตอนพ่อว่าท่านตัด
อ้าว
หน้าพ่อเงาสำศอกลานี่ละ
บ้า
กองลำเพลินดังแน่นแน่
มือดึงมาบอกว่าหันใจบ่อิ่มพะนะ
อ้าวไปยังจังหันใจบ่
มันที่หันใจอิ่มจะได้หูดังมันน้อยๆนึงอะ
ถ้าพ่อบ่เสริมพ่อก็คือหลาเลยล่ะ
ฮะ
พ่อน่ะบินไปเสริมหอดเกาหลีหลาบ่ทันได้เสริมซื่อๆดอก ถ้าเบิ่งเด้อถ้าหลาเสริมมา
เอ้ย
อุ้ยจมเก่งได้พอ
โอ้ย
บ่ได้เสริมจักเที่ย
กูบ่ยุ่ยกูบ่ยุ่ยฮอดได้อายเป็นหัวหน้าวงดอก แต่พ่อกะจมซะมีลูกกูสิบ่ได้ลี่ได้บ่ลือผู้ตีนี่
แห่งขี่รถเร็วๆแห่งเอาแดดท่อนาบัดนี้ ล่มตีดังพึ่งดังพึ่งพึ่งไหม ล่มล่มตี พึ่งไปขี่รถไปเซเว่นไหม เจ้าคือมารถยุ่ยจะเสียละคอย
พ่อ
จังไหนจังไหน
คอยขี่รถเก๋งสวนนั่งเนาะ
อืม
นั่งไปเซเว่นขับรถขี่แห้งแห้งพอบอกว่าอย่าขับรถแห้งอย่าขับรถแห้งบิดรถไปโยเสีย
อืม
เอ้พ่อว่าแต่ละ
เออ
ตอนพ่อว่าท่านตัด
อ้าว
หน้าพ่อเงาสำศอกลานี่ละ
บ้า อีหล่า
เอารีบ
คือว่าคักแต่ลูก
แม็กแม็กเอารีบขึ้นมาดกกูสิลงไปแล้ว
เฮ้ย พ่อกับลูกคู่นี้เรียนนับกันดีไว้บ่ต้องจ้างตลกกันได้อปีหน้ากูจะอายเรียนแล้ว
พาลงหลุม พี่น้องครับวันนี้สิพาพี่น้องไปฟังลำเลืองตาก่อนทำนองขอนแก่นนะครับผมสิลงไปแต่งหน้าแต่งตาพ่อพี่น้องโชว์ลำเลืองพี่น้องอย่าฝ่าเมื่อเด้อวันนี้สิเตยลำเพื่อนก่อนขอลำเลืองให้พี่น้องได้ฟอนได้มวนกันครับมวนซื่นกันต่อกันแล้วกันขอบคุณมากนะครับ
กองลำเพลินดังแน่นแน่